สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพชรเวลาค่ะในช่อง web's way นะคะวันนี้นะคะเป็น vlog วันที่3เนาะแล้วก็อยากจะมาพูดในเรื่องของการที่ เมื่อวานเราพูดถึงเรื่องไอ้เครื่องหนีบนิ้วใช่ไหมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยไอ้เครื่องหนีบนิ้วเนี่ยมันรู้ได้ไงว่าในเลือดเรามีออกซิเจนเท่าไหร่ก็เลยไปหามาแล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงหลักการทำงานของไอ้เจ้าเครื่องหนีบนิ้วเนี่ยว่ามันวัดไอ้ตัวออกซิเจนในเลือดเราได้อย่างไรคือหลักการทำงานของเขาเนี่ยตัวเจ้าเครื่องนี้มันจะมีไฟอยู่ข้างในที่เป็นแสงสีแดงเนอะไอ้แสงนี้มันก็คือจะส่องทะลุนิ้วเราเพื่ออ่านค่าแยกไอ้ตัวออกซิเจนจากฮีโมโกลบินของเราที่เป็นส่วนหนึ่งของเม็ดเลือดแดงเนาะแต่ไม่ได้เจ็บนะมันแค่หนีบไว้เฉยมันเป็นแค่ยิงแสงลงไปนะจากนั้นไอ้แสงสีแดงเนี่ยมันก็จะเริ่มตรวจจับว่าในเลือดเราอ่ะมันมีออกซิเจนอยู่ในนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนั่นเป็นกลไกที่มันอยู่ในเครื่องอีกทีนึงแต่หลักการทำงานมันก็คือง่ายๆแค่ยิงแสงลงไปแล้วก็ตรวจจับว่าในเลือดเรามีออกซิเจนอยู่ในนั้นเท่าไหร่โดยปกติทั่วไปเนี่ยไอตัว ออกซิเจนในเลือดที่มันควรจะต้องแสดงผลออกมามันไม่ควรต่ำ95แล้วก็ดอกจันด้วยนะสำหรับคนที่มีสุขภาพดีไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับปอดหรือว่าโรคอ้วนแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัวและอายุไม่มากมันไม่ควรจะต่ำกว่า95มันควรจะ95 96 97 98 99อะไรหรือ100แต่สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวโรคปอดโรคหัวใจโรคอ้วนคนที่มีโรคประจำตัวที่มันเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถทำให้ไอตัวค่าออกซิเจนในเลือดเราตกลงมาได้ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งตกใจก่อนว่าเฮ้ยเราวัดแล้วมันแบบ มันต่ำกว่า 95 เช็คก่อนว่าเราเป็นโรคประจำตัวได้ไหมหรือว่าวิธีการใช้เครื่องนี้หนึ่งเลยขณะวัดอะเราจะต้องไม่เหนื่อยไม่ใช่แบบโอ้โหวิ่งมาเหนื่อยๆเลยเราอยากรู้ว่าตอนนี้ออกซิเจนในเลือดเราเท่าไหร่เราวัดตกเหลือแบบ90อะไรอย่างเงี้ยเราบอกไม่ได้แล้วเราต้องไปหาหมออันนี้ก็คือเราเหนื่อยยังไม่ได้ก็คือเขาบอกว่าห้ามวัดตอนเหนื่อยแล้วก็ให้นั่งพักประมาณ 2-3 นาทีก่อนแล้วก็ไอ้หนีบเจ้าเครื่องนี้ไว้นิ้วในนิ้วหนึ่งวางไว้เฉยๆอย่าเพิ่งเชื่อตัวเลขแรกที่มันขึ้นเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหนีบปุ๊บมันก็จะมีตัวเลขขึ้นมาเลยใช่ปะบางทีเราอาจจะแบบยังตื่นเต้นอยู่หรือว่าเรายังแบบเหนื่อยอยู่ขณะเราพัก 2-3 นาทีเราอาจจะยังเหนื่อยอยู่อะไรเงี้ยค่ามันจะยังไม่นิ่งให้หนีบทิ้งไว้ประมาณ30วินาทีค่ามันนิ่งแล้วเราค่อยอ่านตรงนั้นมันก็จะแม่นยำมากขึ้นนะจ๊ะแล้วคราวนี้หลายคนบอกว่าเฮ้ยเราวัดแล้วมันได้น้อยกว่ามันยังไงต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยมากในการที่ทำให้ค่านี้มันคลาดเคลื่อนหนึ่งเลยนิ้วเราเย็นอยู่ในห้องแอร์เยอะๆนิ้วเราเลือดเรามันไม่ได้ไปเลี้ยง ปลายนิ้วเรามากนักหรือว่ามันไม่ได้ไหลแบบปกติอ่ะบางทีนิ้วเย็นเกินไปแบบเส้นเลือดมันหกตัวนะไอการวัดค่านี้ก็คลาดเคลื่อนได้ด้วย2ก็คือสำหรับคุณผู้หญิงที่ทาเล็บสีเข้มๆสีมืดๆอะไรเงี้ยบางทีแสงมันยิงผ่านไปไม่ถึงอ่ะมันอ่านค่ายากหรือว่า3เรามีการติดไอตัวเหมือนตุ๊กตาบนเล็บอะไรเงี้ยเราเห็นผู้หญิงหลายคนก็ชอบทำ พวก 3D เพ้นเล็บอะไรเงี้ยอีกอันนึงที่ทำให้ค่ามันคลาดเคลื่อนนะก็คือเวลาเรา วัดอะแล้วก็ขยับนิ้วไปมาดึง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 บางทีเบื่อก็เขย่าไปเขย่ามามันอาจจะทำให้ความนิ่งของการไหลของเลือดมันไม่โฟลว์หรือว่าไอตัวแสงมันวัดกันแบบไม่สม่ำเสมอก็ค่ามันก็คลาดเคลื่อนได้ด้วยฉะนั้นแนะนำให้หนีบแล้วก็วางไว้บนโต๊ะเฉยๆหรือว่าตอนนั้นมีอาการที่แบบชาแบบมือชาสมมตินั่งเท้าแขนไปแล้วก็โอ้เหน็บชามือแต่แบบอยากวัดอยากรู้เลยก็อาจจะทำให้ค่านั้นคลาดเคลื่อนได้นะคะฉะนั้นก็อยากให้อยู่ในสภาวะที่ร่างกายเราปกติที่สุดแล้วค่อยวัดนะจ๊ะมันก็จะได้ผลที่ค่อนข้างแม่นยำมากขึ้นคราวนี้เราก็มาพูดถึงในกรณีที่แล้วมันเกี่ยวกับโควิดยังไงทำไม ไอตัววัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันถูกพูดถึงตอนที่มี โรคระบาดโควิดเนี่ยอันนี้ไปอ่านมานะจากในเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจเขาบอกว่าเครื่องนี้มันถูกนำมาใช้งานเพราะว่าหลังๆอ่ะมันมีนักวิจัยของทางฝั่งอังกฤษนะอันนี้อ่านมาจากทางประเทศอังกฤษนะเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีอาการของคนที่เป็นโควิดในรุ่นที่แบบเหมือนยังหนุ่มยังสาวก็คือไม่แสดงอาการอะไรเลยวัดไข้ก็ไม่ได้แต่สิ่งที่มันผิดปกติอย่างหนึ่งก็คือออกซิเจนในเลือดของคนที่ติดเชื้อโดยที่ไม่แสดงอาการอ่ะต่ำลงมากๆผิดปกติเช่นต่ำกว่า90ลงมาแบบ80อะไรเงี้ยก็คือมีปัญหาแล้วก็กว่าจะรู้ตัวอีกทีคนไข้กลุ่มนี้ก็คือเหนื่อยเกินไประบบหายใจแบบล้มเหลวอะไรเงี้ยมันอันนี้ก็เลยเป็นข้อสังเกตต้องบอกว่าตัวพี่ว่ายังหาไอ้หลักฐานที่มันยืนยันกับอาการนี้จริงๆอ่ะไม่เจอนะอันนี้เราอ่านมาจากในเว็บบอร์ดอีกทีหนึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นข้อสันนิษฐานใช้คำว่าข้อสันนิษฐานก็คือมันมีโอกาสที่จะเป็นไปแบบนั้นก็ได้ก็ถ้าสมมุติว่า เราติดโควิดโดยที่เราไม่ได้แสดงอาการเพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงแล้วเชื้อมันก็ไปทำปฏิกิริยาข้างในของเราจนมันไปจู่โจมปอดเราอะไรเงี้ยทำให้ปอดเราค่อยๆเสื่อมสภาพการรับออกซิเจนในร่างกายเราลดลงโดยที่ถ้าอย่างอื่นของเราแข็งแรงเนาะมันก็จะมีเหมือนถัวเฉลี่ยกันไปกว่าเราจะอาการหนักอีกทีก็คือระบบการหายใจของเรามีปัญหาเราไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าตอนนั้นเราแข็งแรงอยู่ใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่า เวลาวัดด้วยเครื่องนี้มันจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยระดับออกซิเจนความอิ่มตัวออกซิเจนในเลือดมันต่ำลงผิดปกติทั้งที่คนคนนั้นยังร่างกายแข็งแรงแบบไม่ได้มีอาการอะไร คนเหล่านั้นพอไปเช็คปุ๊บก็พบว่าตัวเองติดโควิดแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ยังหาหลักฐานอื่นๆไม่ได้นอกจาก อ่านมาจากเว็บบอร์ด ก็กลายเป็นว่าพี่คิดว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีเครื่องนี้เรามาลองวัดดูเพราะเราไม่รู้เลยว่าวันวันหนึ่งเราจะไปเจออะไรบ้างเราอาจจะแข็งแรงมากๆแล้วก็ไปติดมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้สามารถตรวจได้ง่ายๆเนอะไอ้เครื่องนี้มันก็เหมือนช่วยประเมินเบื้องต้นแบบเบื้องต้นมากๆอ่ะจริงๆมันดูไม่ออกเลยเราอาจจะเป็นโรคทางปอดหรือโรคทางหัวใจแทนก็ได้นะทั้งที่มันไม่ใช่โควิดฉะนั้นไม่อยากให้ยึดติดว่าเฮ้ยถ้าเราวัดต่ำกว่าแบบ90หรือว่าลงไป80แล้วเราแบบเฮ้ยติดโควิดป่าวะไอ้ต่ำกว่า90หรือ80เนี่ยต้องไปหาหมอแต่ไม่อยากให้คิดว่าเราติดโควิดเราอาจจะเป็นโรคอื่นทางด้านทางเดินหายใจด้วยอันนั้นก็คืออยากจะแนะนำให้ คิดในตรงนี้ด้วยอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเราต่ำกว่า90หรือว่าเรา80แล้วเนี่ยมันจะเกิดเพราะว่าเราเป็นโควิดนะอันนี้ยังไม่อยากให้คิดแบบนั้นเพราะว่าตัวพี่เองก็ยังหาข้อมูลที่มันเป็นหลักฐานจริงๆไม่เจอแล้วคราวนี้เรามาพูดถึงว่าแล้วค่าเท่าไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องสังเกตตัวเองเยอะๆและอย่างที่บอกนะถ้าสมมติว่าร่างกายเราปกติดีเราเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับทางเดินหายใจไม่ได้สูบบุหรี่จัดๆอะไรเงี้ย ค่าปกติของคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวและอายุยังน้อยมันควรจะต้องตั้งแต่95ขึ้นไปจนถึง100นะเวลาวัดมันควรจะต้องขึ้นไป95ถึง100แบบไม่นับอาการหอบเหนื่อยหอบด้วยนะแบบชิลๆเลยเราหายใจสบายๆเฉยๆควรจะต้อง95ขึ้นไปจนถึง100แล้วก็ถ้ามันลงมาตั้งแต่94จนถึง90อาจจะต้องแบบเฮ้ยเราเครียดอยู่หรือเปล่านะเราเหนื่อยอยู่หรือเปล่าหรือว่า เราอาจจะป่วยหรือเปล่าถ้าสมมติเราสูบบุหรี่จัดๆวันนี้มันก็มีผลในเรื่องออกซิเจนเหมือนกันนะเราต้องดูตัวเองมันแปลว่าร่างกายเราเริ่มมีอาการผิดปกติ แล้วก็ถ้าต่ำกว่า90เนี่ย ในนี้ในกรุงเทพธุรกิจนะเขาบอกว่าแนะนำให้ไปพบแพทย์ พี่ก็ไม่รู้เลยว่ามันขนาดนั้นจริงไหมอันนี้ต้องหาข้อมูลต่อไปแต่เพียงแค่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอะเหมือนเราสบายดีเรานั่งพักผ่อนเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ เหนื่อยอะไรไม่ได้ตื่นเต้นอะไรวัดแล้วปุ๊บมันต่ำกว่า90 80ลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ให้สังเกตได้ว่าเฮ้ยร่างกายเรามีบางอย่างผิดปกติลองไปเช็คดูหาหมอดูหรือว่าไม่ใช่หาหมอดูนะหาหมอว่าตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยวัดความดันอันนี้เป็นแนวทางในการอ่านคร่าวๆที่เขาพูดถึงเรื่องการติดโควิดนะไม่ได้อยากให้ฟันธงว่าเมื่อไหร่ที่เรามันต่ำกว่าแล้วเราจะเป็นโควิดอย่าลืมแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดนี้ศึกษามาจากเว็บไซต์ของกรุงเทพธุรกิจอันนี้ก็คืออ่านมาเพราะว่าสงสัยเหมือนกันว่าไอ้เครื่องหนีบเนี่ยมันหลักการทำงานมันทำยังไงและทำไมมันถึงถูกนำมาพูดถึงในยุคที่โควิดมันระบาดอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานจากเขาอะตัวพี่ไม่รู้ถึงข้อเท็จจริงยืนยันอะไรทั้งสิ้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาพูดให้ฟังแล้วกันว่าไอ้เจ้าเครื่องหนีบนิ้วเนี่ย มันมีวิธีการทำงานยังไงจริงๆมันมีวิธีการทำงานแบบละเอียดในเว็บไซต์อื่นๆลอง search วิธีการทำงานของเครื่องตรวจวัดออกซิเจนในเลือดแบบหนีบใครสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วย keyword นี้เลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันเยอะๆนะคะรักษาระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากแล้วก็หลีกเลี่ยงที่ที่มีคนอยู่กันเยอะๆเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าแต่ละคนบางทีเขาอาจจะเผลอถอดหน้ากากออกมาพูดคุยหรืออะไรเงี้ยมันก็ไอ้พวกนี้มันเป็น airborne เนอะก็คือเหมือนมันระบาดได้ทางอากาศก็ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะ เป็นห่วงทุกคนเจอกันใหม่ใน vlog วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย